คนวันนี้นะคะเราก็จะมาตกแต่งสวนสาธารณะนะจ๊ะไปดูกันเลย เราจะเอาอะไรดีอ่ะ อืม เอาพวก garden อะไรอย่างเงี้ย gardens ก็ได้นะ จริงๆมันก็ตกแต่งให้อยู่แล้วแหละ อืม แต่ว่าเราอยากดูฝีมือตัวเองนะ ว่าจะเป็นยังไง อะไรอ่ะ อ๋อ ที่เราทำคลิปไปเมื่อตอนนั้นไง จำได้ใช่ไหมทุกคน ลองไปใกล้ๆดิมันจะเห็นแสงนะคะ Snowman สองพันยี่สิบ ไม่ต้องแล้วแหละ เลยวันคริสต์มาสมาแล้ว แต่ก็ช่างเถอะ ทำก็ทำ อืม <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรของฉัน อืม แล้วเราก็ทำอะไรต่อดีตรงนี้ ตรงนี้เราทำเป็นอะไรดี นั่นมันเห็ด อ๋อ เห็ดเดินไม่ได้ ทำให้มันใหญ่ดูดิ มันไม่โกรธเราใช่ไหมอะ ฉันไว้ใจอยู่เห็ดเดียวเนี่ย โอเค มันไม่โกรธเรานะ แม้ว่าจะใหญ่ก็เถอะ โอ้ตรงนี้มันก็ตกแต่งกันหมดแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรฝั่งนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอะ อืม มันมีอยู่เห็ดเดียวล่ะ อ่า โอเคได้แล้ว เออ อันนี้ได้ อันนี้ได้ สวยสวย สวยมากเลย น่าจะนั่งได้นะ มันนั่งไม่ได้เลยอะ เศร้า เอ้ย ตรงนี้เขาก็ยังไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไรมากเลยอะ ตกแต่งไปเพิ่มมั่งดีกว่า นี่เติมเห็ดลงไป อันนี้เอาไปแล้ว ก็เอาไปแล้ว นี่ไง ยังไม่ได้เอาไป นี่สีเดียวกับชุดเราเลย <laughs> สีนี้มั่ง โอเค แล้วก็ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อึ๊บอึ๊บ โอเค ครบพอดีเลยนะจ๊ะ เห็ด แต่ว่าเราก็ ยังไงเราก็ต้องตกแต่งเพิ่มปะ <laughs> เฮ้ย เราลอง นี่ หิมะนี่ นี้ได้ปะเอ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ เหมือนเอลซ่าจริงเลย เราจะบายบายไปเล่นเอลซ่าไม่ได้นะเนี่ย อื้อหือ ไม่ได้เล่นนานในเกมเนี้ย เล่นแต่ Among Us กับ Free Fire ช่วงนี้นะจ๊ะมันกำลังฮิตกันนะ แต่ Free Fire ไม่ค่อยแล้วแหละ Among Us นี่แหละ เอ๊บ ถูกแล้วถูกแล้วอย่างนี้แหละ แนวนี้ เออ นี่ สวยไหมคะ สวยมาก <laughs> ชมตัวเองเป็นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เอ๊บ อืม เอาอันนี้ด้วย นี่นี่นี่ อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ต้อง เดี๋ยวเลือกเองเลยดีกว่าไปค่ะทุกคน ไป เอาหัวใจ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะ ไม่เอาอยากได้อันเล็ก มีอันเล็กไหม นี่เอาหัวใจอีกอันนึงเป็นอย่างนี้นะ ไม่สิ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นี่อันนี้อันนี้ ไม่ได้เล่นนานเอาซะลืมเลยอะดูดิ มันไม่ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ใหญ่ไปถึงตรงนี้เลยนี่อ๋อดี สวยมาก สวยงามค่ะแม่ค่ะ <laughs> สวยงาม อือหือ สวยแม่สวยชมตัวเอง <laughs> ติงตองได้เปล่า ไม่ได้ติงตองนะ เล่นเฉยๆอืม เป็นถุงเท้าซานต้า ไว้ใส่ของไง ยังไม่จบกับวันคริสต์มาส เราชอบวันคริสต์มาสเลยทุกคน เราชอบมากวันคริสต์มาส เดี๋ยวเอาดอกไม้ตรงนี้นิดนึงนะ มันไม่ใช่ดอกไม้หรอก แต่มันแค่ไฟรูปดอกไม้หรือเปล่า มันเขียนว่า flower lights มั้ง น่าจะใช่ like like อย่างนี้เออมั้ง น่าจะใช่นะ นี่คือตกแต่งวันตอนกลางวันนะ แต่กลางคืนเขาจะมีให้อยู่แล้วเนาะ อืม อืม เราจะตกแต่งอะไรเพิ่มอีกไหมดี โอ้ย ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เอ๊บ อื้อหือ น้ำนี่เย็นสดชื่นเลยค่ะ ไม่อาบชื้นด้วยนะ เย็นมาก เราจินตนาการว่าเย็นอะ ไม่อยากอาบน้ำมาก แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่ทำคลิปต่อก็จะเกรงใจ อืม เอาเห็ดตรงนี้อีกหนึ่งอัน ไอ้อันนี้ มันเคยเป็นเห็ดนั่งได้หรือเปล่า อะไรอะตอนนั้นที่เรานั่งอะ หรือเราฝันเฉยๆว่ามันนั่งได้ เออ ช่างเถอะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองปรับให้เป็นกลางคืนนะคะทุกคน โอ้ โรงแรม ฉันไม่นอนนี่เลย <laughs> เราจะไม่นอนบ้านละ เราจะมานอนโรงแรมดีกว่า <laughs> คือแบบว่ารู้นานแล้วแหละ แต่ตั้งแต่เริ่มทำคลิปอะยังไม่รู้นะ เพิ่งรู้ แบบ เพิ่งรู้ หรือรู้มาก่อนก็ไม่รู้ เราลืมไปหมดแหละ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่เริ่มทำคลิป เกือบจะปีที่แล้วแหละ อีก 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 อีกสี่เดือน อีกสี่เดือน <laughs> อะไรของดิฉัน เราจะปรับให้เป็นกลางคืนนะคะทุกคน เอาสักสามทุ่มไปเลยจะได้มืดๆ นี่ไฟก็สวยงามมากจ้า สวยงามแหม เฮ้ยอันนี้ก็เห็นแล้ว มองใกล้ๆเห็นแล้ว ถ้ากลางวันจะไม่เห็นนะ แต่ แต่ว่าถ้ามองใกล้ๆปกติกลางวันจะเห็น แต่นี้ถ้ามองใกล้ๆกลางวันไม่เห็น เอ้ยกลางกลางคืนไม่เห็น พูดเร็วไปหน่อย <laughs> อืม สวยมาก อือหือ โอ้โห อันนี้เขาก็อุตส่าห์นะ ก็ดีแล้วแหละ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าสร้าง สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว